มันเลื่อยลงดินนะคะ จับมันขึ้นต้นไม้ค่ะ จับมันขึ้นต้นไม้เนาะ มันเลื่อยลงดินนะคะ จับมันขึ้นต้นไม้ค่ะ จับมันขึ้นต้นไม้เนาะ ได้เก็บกิน มีพริก มีสาลีค่ะ ที่มันอยู่ด้วยกัน ที่ยังอยู่ด้วยกันค่ะ สองชุดแล้วค่ะ เก็บไปสองชุดแล้วเนาะ มันก็ยังอุตส่าห์เป็นแรงๆ มันก็ยังอุตส่าห์มีนะคะ ไปแล้วค่ะ เก็บไปแล้วเนาะ ชุดหนึ่ง ยายปณีก็เก็บกินชุดหนึ่ง มันเป็นสองชุดค่ะ เป็นสองชุดแล้วเนาะ สวนผักค่ะ สวนผักยายปณีเนาะ ลูกก็เก็บไปแล้วค่ะ เก็บไปแล้วเนาะ ชุดหนึ่ง ยายปณีก็เก็บกินชุดหนึ่ง มันเป็นสองชุดค่ะ เป็นสองชุดแล้วเนาะ มันก็เลื่อยค่ะ เลื่อยตามพื้นดินเนาะ ไม่ต้องทำค้างมันก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าไปแล้วค่ะ เก็บไปแล้วเนาะ ชุดหนึ่ง ยายปณีก็เก็บกินชุดหนึ่ง มันเป็นสองชุดค่ะ เป็นสองชุดแล้วเนาะ แขนเราก็ยังสั้นไปค่ะ แขนเราก็ยังสั้นไปเนาะ มันเลื่อยลงดินนะคะ จับมันขึ้นต้นไม้ค่ะ จับมันขึ้นต้นไม้เนาะ อยู่กับดินนี่ลูกมันจะไม่ค่อยยาวนะคะ ถ้าทำค้างให้มันลูกมันจะยาวค่ะ จะยาวเป็น อุตส่าห์เกิดลูกค่ะ อุตส่าห์เกิดลูกเนาะ ที่ยังรอดอยู่ ยังให้ยายปณีเก็บ ได้เก็บกินอยู่เนาะ มันเลื่อยลงดินนะคะ จับมันขึ้นต้นไม้ค่ะ จับมันขึ้นต้นไม้เนาะ มันเลื่อยลงดินนะคะจับมันขึ้นต้นไม้ค่ะ จับมันขึ้นต้นไม้เนาะ สวนผักค่ะสวนผักยายปณีเนาะ ลูกก็ เก็บไปสู่กระดินนี่ลูกมันจะไม่ค่อยยาวนะคะ ถ้าทำค้างให้มันลูกมันจะยาวค่ะ จะยาวเป็น พริกก็มีค่ะพริกก็พอได้เก็บกินเนาะ พริกก็พอ อุตส่าห์เกิดลูกค่ะอุตส่าห์เกิดลูกเนาะ ที่ยังรอดอยู่ ยังให้ยายปณีเก็บได้เก็บกินอยู่เนาะ มันเลื่อยลงดินนะคะจับมันขึ้นต้นไม้ค่ะ จับมันขึ้นต้นไม้เนาะ สวนผักค่ะสวนผักยายปณีเนาะ ลูกก็ เก็บไปแล้วค่ะเก็บไปแล้วเนาะ ชุดหนึ่งยายปณีก็เก็บกินชุดหนึ่ง มันเป็นสองชุดค่ะเป็นสองชุดแล้วเนาะ อยู่กับดินนี่ลูกมันจะไม่ค่อยยาวนะคะ ถ้าทำค้างให้มันลูกมันจะยาวค่ะ จะยาวเป็น สองชุดแล้วค่ะเก็บไปสองชุดแล้วเนาะ มันก็ยังอุตส่าห์เป็นแรงๆมันก็ยังอุตส่าห์มีนะคะ แขนเราก็ยังสั้นไปค่ะแขนเราก็ยังสั้นไปเนาะ สองชุดแล้วค่ะเก็บไปสองชุดแล้วเนาะ มันก็ยังอุตส่าห์เป็นแรงๆมันก็ยังอุตส่าห์มีนะคะ ไปแล้วค่ะเก็บไปแล้วเนาะ ชุดหนึ่งยายปณีก็เก็บกินชุดหนึ่ง มันเป็นสองชุดค่ะเป็นสองชุดแล้วเนาะ สวนผักค่ะสวนผักเนาะ น้องสาวมาเก็บ สวนผักค่ะสวนผักยายปณีเนาะ ลูกก็ เก็บไป มันเลื่อยลงดินนะคะจับมันขึ้นต้นไม้ค่ะ จับมันขึ้นต้นไม้เนาะ แขนเราก็ยังสั้นไปค่ะแขนเราก็ยังสั้นไปเนาะ ที่ยังรอดอยู่ ยังให้ยายปณีเก็บได้เก็บกินอยู่เนาะ พริกก็มีค่ะพริกก็พอได้เก็บกินเนาะ พริกก็พอได้เก็บกินมีพริกมีสาลีค่ะที่มันอยู่ด้วยกัน ที่ยังอยู่ด้วยกันค่ะ แขนเราก็ยังสั้นไปค่ะแขนเราก็ยังสั้นไปเนาะ อุตส่าห์เกิดลูกค่ะอุตส่าห์เกิดลูกเนาะ มันก็เลื่อยค่ะเลื่อยตามพื้นดินเนาะ ไม่ต้องทำข้างมันก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้า แขนเราก็ยังสั้นไปค่ะแขนเราก็ยังสั้นไปเนาะ มันก็เลื่อยค่ะเลื่อยตามพื้นดินเนาะ ไม่ต้องทำข้างมันก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้า อยู่ได้เก็บกินมีพริกมีสาลีค่ะที่มันอยู่ด้วยกัน ที่ยังอยู่ด้วยกันค่ะ สวนผักค่ะสวนผักเนาะ